พี่เวฟเจ้าของขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เวฟครับ
ครับสวัสดีครับ 你好ครับ
ทำไมหน้าเหมือนบี้เลยอ่ะ
หน้าเหมือนไหม
นี่ละ ร้านนี้ชื่อร้านชื่อ
หน้าเหมือนบี้เลย
Little Hong Kong
ฮ่องกงนี่ฮาว
ครับ 你好ครับ
เขา
อ่า
เป็นญาติกับบี้หรือเปล่าเนี่ย
พูดภาษาจีนปกติ
下吗？啥吗？
啊，今天我们介绍一些美食给大家吃一下。
西菜叫就这样。
啊，不是不是
对啊，不是，
不是不是不是啊，我是 WOODY，
<laughs> 不是吗？啊，你好，
今天我感到非常荣幸
เนี่ยเราอยากเราอยาก
นี่แหละครับ นี่
เออ
哇，
นะ
เนี่ยอยากอยาก
你好厉害，
能够有机会和大家见面。
อวดอยากอวด
哇，厉害厉害
อ่าไอ้เขาเรียกอะไร
厉害厉害，
พี่ย่า
ต้องต้องขอบคุณลีโอนาร์โด ดิคาปริโอใช่ไหม
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
พี่อาร์ตขอบคุณลีโอนาร์โดก่อน
ขอบคุณครับเรียโน
ลีโอนาร์โดทำให้เรามีมื้อนี้
ได้ออสการ์
เพราะว่าเราพนันกับกิฟไว้ว่าลีโอนาร์โดต้องได้
ครับ
กิฟแพ้ปรากฏว่าเลยต้องเลี้ยง Little Hong Kong
เรียนี่เขาจ่ายนะเขากิฟจ่ายนะ
นี่ ผมเลี้ยงอย่างดีสามีผมจ่ายผัวจ่ายเพราะว่าเขาคุยกันรู้เรื่อง
เออ
อ่ะ
แนะนำเลยค่ะมีอะไรบ้างคะหนูจะได้
คุณแนะนำเลย
ครับผม
กินเลย
เราเริ่มตั้งแต่ฝั่งนู้นแล้วกันนะครับ
อ่ะ
ครับ
ผมอันนี้เรามีก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้อร่อย หยิบเลย
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้เป็ดย่างครับ
เดี๋ยวผมตักให้
เอาไหมเอาไหมเอาไหมคุณ
นี่แหละฮะ
ถือว่าเป็น signature ของร้านเลยนะ
แม่
อันนี้ไส้เป็ดย่างอันนี้อร่อย
ครับ แล้วก็มีไส้กุ้งด้วยครับ
เอ๊ะคุณคุณเลี้ยงยังไม่ควรกินนะคะ
กิฟนั่งเฉยๆ
โอ้ยอยากกินอันนี้
อะไรวะ
อ่า
อันนี้ไส้เป็ด
เอานี้เหรอ
นี่กินยังไงกินยัง
ย่าง
ใช่
ไงกินยังไง
จิ้มน้ำจิ้มอันนั้นนะครับ
แม่ก่อน
น้ำจิ้มไหนน้ำจิ้มไหน
ผมน้ำราดอันนั้นคืออยู่
ไหนไหนคะ
ไหนเนี่ยเหรอฮะ
ตรงนู้นอ่าใช่ ราดนิดนึง
อ๋อ
แล้วแต่ความชอบครับ
อืม
อันนี้เหมือนกันปะคะ
ใช่ครับ อัน
ใช่
ได้
เดียวกัน
ค่ะ
หมดอัน
ครับผม
อันนี้ไส้อะไรนะคะพี่
นี้
ไส้กุ้งครับผม
เวฟ อันนี้ไส้
อืม
ไส้กุ้ง
นี่
กุ้ง
อร่อยมาก
กุ้งกุ้ง
กินเลยอืม
อันนี้อร่อยมาก
และและอันนี้ใส่ด้วยได้ไหมคะ
crispy มาก
ใส่ได้ครับ
เรียนาโด
ใส่ได้
นี่ดูเพราะ
อันนั้นเป็นซอส
ค่ะ
ว่าดูมันเป็นเผ็ดเผ็ด
เอ็ก โอครับ
อร่อยฮะเนี่ย
ใช่
ไม่ได้เผ็ดมากนิดเดียวครับ
นี่ไงเอาไหมเอาไหม
บอส
อืม
เอาป่ะเอาป่ะ
อยากบอกให้ลองอันนี้
อืมอืมอืม
อันนี้อะไรคะพี่เวฟบอกเขาสิคะ
อ้าว
อันนี้คือเป็ด
ต่อฮะ
สวยมาก
ปักกิ่งนะครับเป็ดปักเป็ดปักกิ่งแบบดั้งเดิมโบราณนะครับผม
โอ้โห
ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมไปที่ปักกิ่งนะครับผม
เนี่ย
คุณจะได้กินเป็ดปักกิ่งแบบติดหนังด้วยแล้ว
ค่ะ
มัน
ก็เนื้อด้วยนะครับ
ของไทยเนี่ยมันต่างที่เขากินในไทยเนี่ยมันเป็นยังไง
มันจะเป็นกรอบๆไงแห้งๆ
แค่หนังอย่างเดียวครับ
อ่า
ไง
จะไม่มีเนื้อครับ แต่ของเราเนี่ยคือดั้งเดิมนะครับ
อืม
กินอย่างนี้กินเรากินอย่างนี้ที่ที่ปักกิ่งอะ
สูตรโบราณ
เนี่ยคุณคุณ
ครับ
กินอย่างนี้ที่ปักกิ่งแล้วเราแล้วเราก็เห็นว่าเอ้ยในไทยเนี่ยมีแต่หนังไม่มีเนื้อ
ช่วยชิมแล้วบอกด้วยว่าดีไหม ใช่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อ่า
อืม
พี่วู้ดดี้เคยไปกินที่ปักกิ่งใช่ไหมครับ
ถูกต้องและชอบมากแต่พี่เพิ่งรู้ว่าร้านคุณมีแบบนี้ด้วย
ครับ
ใช่
คือร้านเขาความพิเศษหนึ่งอย่างคือ
ขอบคุณมาก
ดาราเนี่ยมากินเยอะมากดังๆอย่างพวกเอ่อเฉินหลงหงจิงเป่าใช่ไหม
ครับ
เออ
นี่
ใช่
ทำไม
เยอะมาก
เฉินหลงหงจินเป่าถึงมากินร้านเราเพราะอะไร
หั่น หั่นหั่นเกิงใช่ปะหั่นเกิ
ครับ
เพราะ
งก็มา
เพราะว่าคือตอนแรกเขาเหมือนเขามามาเที่ยวเมืองไทยครับ
อะไรฮะ
ครับ
แล้วก็บางทีก็คิดถึงอาหารฮ่องกงบ้าง
อืม
เนื่องจากว่าร้านอาหารฮ่องกงของเรานะครับ คือเราเป็นรสชาติอาหารดั้งเดิมนะครับ
อืม
อืม
ผมแบบฮ่องกง
อืม
แล้วบางทีเขาก็จะแวะมาก็เลยสนิทกันครับ
อืม อืม
ตอนนี้เขาแวะมาทั้งสาสามสาขาเลยนะครับคุณคุณฮ
ว้าว
มีสาขาไหนสาขาไหนบ้างครับตอนนี้
งจิงเป่าเขาทุกสาขาเลย มีพระรามสามนะครับสาธุ
ครับ
อืม
สิบเก้า แล้วก็มีพระรามเก้าอยู่หน้าอสมทนี่เลยนะครับคอนโดเบลครับ
อืม ครับ
แล้วก็สาขาที่สามก็คืออยู่ตรงรัชดานั่นเองครับ
ใช่ นี่อันนี้ที่หนูเพิ่งไปมาหนูไปชิมเพราะว่าหนูจะเอา พี่เขาไปที่
The The Street ป่ะ
ใช่ The Street
ใช่ The Street
The Street ที่เพิ่งเปิดใหม่ตรงสามแยกรัชดา
รัชดาครับผม ใช่
บอกว่าอีกวันหนึ่งอ่ะกิฟส่งรูปมาในไลน์แล้วบอกว่าร้านเก๋มากแล้วก็
ใช่ ใช
ใช่
เราไม่ได้ตั้งใจดูรูปแต่พอเห็นในภาพเนี่ย
่
เฮ้ยร้านสวยจริงๆ
เออร้านสวย
อันนี้
ขอบคุณ
มาก
เก๋จริงใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้แอปเก๋นะ
มากครับ
เก๋จริงเพราะเลยจะเอามา
ไม่แล้วแล้วเห็นว่าวันวันอาทิตย์นี้ใช่ไหมกิฟจะไปเลี้ยง
ใช่ค่ะก็เพราะพี่ย่านั่นแหละค่ะพี่
ที่งานแต่งงานด้วย
อ่ะเล่า
ย่าเป็นคนพูด
ครับ
เล่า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 
คือเรื่องของเรื่องหนูบอกพี่ย่าว่าหนูจะเลี้ยงแล้วพี่ย่าก็เลยบอกว่ามีโต๊ะจีนด้วยนะ
อะไรเหรอ
แล้วหนูก็เลย
ชอบกินโต๊ะจีน
เกิดเรื่องแล้ว
วันอาทิตย์นี้เป็นงานแต่งงานของกุ๊บกิ๊บครับ
ค่ะ
ใช่
กิ๊บกับบี้ก็เลยจะเลือกอาหารว่าเลี้ยงอะไรดีธัญญาก็เอ่ยปากว่าไปใช่ไหม
อืม อืม
ไปสิ
ธัญญาบอกว่ามีโต๊ะจีนด้วยนะ
อืม
สองคนนี้ก็เลยไปกวานไปไปหาร้านที่เป็นอาหารจีนดั้งเดิมที่เจ๋งที่สุดก็
โอ้ ยน่ารักอ่
อืม
เลยได้เนี่ยแหละฮะ
ะ
Little Hong Kong
อร่อยเหรออืม
แล้วเมื่อวานอีกวันหนึ่งเนี่ยสองคนนี้บี้กับกิ๊บไปชิม
ไปเฮม
ส่งรูปมาให้พวกเราเราเห็นแล้วโอ้อยากกินบ้าง
คือผมดีใจมากนะฮะไม่น่าเชื่อเลยกุ๊กปี้เป็นคนที่ไม่ชอบกินอาหารจีนเลย
หนูไม่กินอาหารจีนเลย
อ่า
ครับ
เพราะว่ามัน oily มันมัน
มันมัน
ครับ
แต่ร้านเนี้ยไม่มัน
อืม
แต่พอ
อันนี้ดี
อันเนี้ย
มากินแล้วชอบผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยดีใจมาก
นี่ดี
อันนี้นี่เหมาะเป็นดาราด้วยเนาะ
เลยครับ
เขาเป็นเขาเป็นดีเจ
ก็เป็นเป็นดีเจมาก่อนจำ
อืม
ครับ
ได้
อืม
แซมมี่
ผม
อ๋อมีหน้าล่ะแล้วก็บอกว่าเอ๊ะทำไมหน้าคุ้นมาก
คน
ผมไปเจอพี่ WOODY หลายครั้งแล้วพี่ WOODY เป็นไอดอลของผมเลยนะครับ
เออ คุณนี่พูดเก่งมากเลยว่ะเจ้าของร้านฮ่องกงนี่ทำไมพูดเก่งเก่งนี่
นี่นี่ขนม
อันต่อมา
ขอบคุณมาก
ผักกาดปะ
ใช่พี่ย่าทำไมพี่ย่ารู้ดีจังเลยอ่ะ
อันนี้ครับเป็นขนมประกาศนะครับผัดซอสแมกโอนะครับ
นี่ครับ
อันนี้อร่อยแต่
เคยกิน
ขอบอกว่าอันนี้นี่ดีจริงๆ
นี่คุณช่วยชิมอันนี้หน่อยอันนี้อะไรนะคะ
ตอนนี้
ใช่ไข่หงลาวาครับ
คุณไข่หงลาวานี้ก่อน
ใคร อุ้ยต้องชิม
ผมจะเอาไปที่ที่งานแต่ง
ถั่วแขก
อันนี้มันยังไงฮะเล่าให้เล่าให้ฟังให้ยังไง
ลองกัดก่อนลองลองกัดดู
อันนี้อร่อย ลองกัดก่อนอันเนี้ยจะเอาไปแล้วอันเนี้ยอร่อย
แจ็คหรือพี่
ลองกัด
จริง
พี่เดี๋ยว
อะไรนะ
<laughs> พี่วิ่งเยอะกว่าช่วงนี้
ช่วงนี้เราออกกำลังกายทุกเช้า
คุณอันนี้อร่อย
โอ้ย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 โอ้
โอ้แตกแตกแล้วโอ้
ย โอ้
เอออันเนี้ยดี
ย โอ้โห
อืม
อันเนี้ยบี้บอกอร่อย
เลอค่ามาก
อืม
พี่ย่าชิมอันเนี้ยต้องกิน
ตายแล้ว
แจ็ค
ชิมชิมค่ะ
ครับ
อันเนี้ยคุ้ม
อันเนี้ยต้องกินอันเนี้ยพูดจริง
เนาะต้องกินครับ
คุ้ม คุ้ม
เนี่ยจะเอาไปที่งานแต่งดีป่ะ
อร่อยมาก
นี่นี่แต่ได้ข่าวว่าเมนูเนี้ยขายดีที่สุดใช่ไหมคะ
ช่วยทิศหน่อย
ใช่ขายดีที่สุดเลยครับเป็นถั่วแขกหมูสับนะครับภาษาจีนเรียกว่าซื่อจี้โต้ครับ
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ อืม
อืม
อร่อยมาก
ซื่อจี้โต้
ตัวขาดหมูสับอืม
ใช่
อร่อยมากเลย
เขาเขาไปนั่งกินกับเขาใช่
โอ้โหตาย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 
แล้วเขาก็คุยกับบี้ฮะคุยกันแต่ภาษาจีนหนูฟังไม่รู้เรื่องเลยกินอย่างเดียว
เออ เขาบอกเลยนะว่าผมมาตะเวนไป หาร้านจีนกินเยอะมาก
เนี่ยเนี่ย
ครับ
แล้วไม่รู้ว่ามี Little Hong Kong ที่อร่อยแบบนี้เนี่ย
ใช่พี่วูดดี้ไม่รู้
อือหือ
ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงแล้วไม่รู้คุณเป็นเจ้าของร้านด้วย
ขออนุญาตเชิญไปครับ
และอีกหน่อย
เออ
กูอยากไปทาน
อุ้ยตะบะแตก
ห่านห่านย่างฮ่องกงครับนี่ที่กิ๊บกำลังกินอยู่ครับ
อันนี้อร่อย
ใช่หาดย่างฮ่องกงตอนนี้คือถือว่าเราติดอันดับหนึ่งเลยนะครับที่ที่ที่กรุงเทพนะ
อันนี้อร่อย
เนี่ยเหรอฮะ
ครับที่ที่อ่านย่างฮ่องกงใช่ครับ
อ่าเพราะอะไรเล่าสิ
คือหนึ่งหนังจะกรอบนะครับผมแล้วเนื้อก็จะมีความชุ่มฉ่ำนะครับและโชคดีเราได้เชฟฮ่องกงที่ชื่อดังมากมาทำให้กินครับ
ครับ อืม อืม
พี่เวฟเดี๋ยวก่อน
อืม
ครับผม
ว่า
มันมีเรื่องตลกเว้ย
ครับ
เมื่อวานพี่ย่าไปสักอาจารย์หนูมาแล้วก็ห้ามกินเนื้อสัตว์สามวันพี่ย่าสัตว์ไปเต็มที่เลยเป็ดเปิด
คือ
ไม่กินได้อ่ะ
ไม่เป็นไรตอนนี้ไม่รู้ไงลืม
ไม่เป็นไร อาจารย์ยังไม่ตื่นอาจารย์บอก
อาจารย์หนูอาจารย์หนูบอกว่าอะไรนะ
ให้กินมัง
ห้ามกินเนื้อสัตว์สามกินมังสามเมื่อวานเราก็กินมังทั้ง
อ๋อ
นี่
วัน
โอ้สามีบอกเหมือนกัน
ธัญญาไปซ่อมไปซ่อมที่หลังมาใช่ไหม
อ่ะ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 
นี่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 
นี่นี่
โอเค
คุณไปทำอะไรมานะคุณไปแก้ไงนะ
ก็ไปไปสักทับค่
เขาไปสักมา
ไปสักทับ
ะ
เมื่อวานบี้ก็ไป
อาจารย์หนู
ครับ
อ่า
นี่ไม่ต้องคิดมาก
อ่า
ไม่ต้องคิดมากทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ
อืม
โอเค
เดี๋ยวเริ่มใหม่เดี๋ยวเริ่ม
อย่าไปยึดติด เพราะว่าคิดมากแล้วทุกเนี่ยมันไม่ใช่
อ่ะ
เออ
ครับ
โอเคงั้นเรากินไข่ห่านลาวาดีกว่าไม่มีเนื้อสัตว์
happy กับตรงนี้อืม คุณผู้ชมครับ
ไข่หงส์
เนี่ยเนี่ยใจใจเรามันอยากกินเนื้อสัตว์ไง ใจเรามันอยากกินเนื้อสัตว์อ่ะ
เอาขึ้นมา
ไม่น่าไม่น่าไปสักอาจารย์หนูหรอก
ไปเราสนใจเขาหน่อย
เนี่ยแล้วสักมาห้าแถวตอนนี้เหลือสองแถวแล้วตอนนี้
นี่ขอบอกเลยว่าร้าน Little Hong Kong เนี่ยสาขาใหม่
อร่อยอ่ะ
The Street คุณผู้ชม The Street รัชดา
ดี
ครับ
ครับ
Grand Opening วันที่ สิบห้า มีนาคมนี้
อ่า
ครับ
จะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เขามีชาบูด้วยชา
ครับ
โอ้โห
บูน่ากินอืม
เรามีชาบูแล้วก็เป็นชาบูแปลกใหม่นะครับเป็นเจ้าแรกที่เมืองไทยคือทั้งชาบูและทั้ง
ครับ
steam ด้วยครับ
ครับ
ค่ะ
ทั้งนึ่งครับนึ่งได้ชาบูได้ด้วยครับ
อันนี้ มันเลิศจริงๆ มันเลิศ
อืม
อร่อยจริง
จริงๆ
นะ
แนะนำ
สุดยอด
ขอบคุณพี่เวฟนะเดี๋ยว
แนะนำ
ฝากหน่อยร้าน
อร่อยมาก
Little Hong Kong ที่มาเลี้ยงเราในเช้า
ขอบคุณ
ครับ
วันนี้
ค่ะไปเก็บ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ตังค์ที่สามีหนูนะคะ
ขอบคุณกิฟด้วยวันนี้
ได้ครับ
กิ๊บขอบคุณเจ้ามือเจ้ามือ
นะฮะ อ่าขอบคุณกิฟด้วย
ขอบคุณนะครับคุณกิ๊บ
หนู
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ทำพี่ย่าตะบะ
มาก
บะบะแตกอืม
แตก ขอโทษทีค่ะ
ขอบคุณอาจารย์หนูที่ให้กินเนื้อสัตว์ ใช่อาจารย์ให้วันหนึ่ง
เดี๋ยวไหมเนี่ย
พรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
รู้สึกผิดเลย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณพี่วู้ดดี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะพี่เวฟ
โอ้อร่อยจริงๆอร่อยนะ
เวฟนั่งนั่งนั่ง
ตอนนี้มีหลายคนครับอยากจะโฆษณาออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดีขอแนะนำ WOODY World ออนไลน์ครับมีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณโทรเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า เก้า สาม ครับ
อ้าว อะไรอะจบแล้วเหรอ อะไรอะกิฟยังพูดไม่หมดเลย บอกเลยนะคะ ยังมีเรื่องราวดีๆ อีกเพียบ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 เลยค่ะ กดตรงนี้เลยค่ะ ปุ่มนี้ค่ะ กดเลยค่ะ เขาบอกให้ทำแบบนี้ค่ะ กดค่ะ